เออข้ามสายก็เลยขาดเลยก็โดดอ่ะแก
แล้วเฮียไม่โคตรแสบเลย
แกแกแบบบิดแบบอ้าไปเลยนะพี่แบบโอ้โคตรโหดอ่ะ
เฮียไม่โคตรแสบอ่ะว่าจะได้จะได้ผิวอยู่แล้ว
ผมเห็นผมอยู่ในรถผมยังตกใจ
เกียร์ไม่ใส่ด้วยอ่ะที่สำคัญอ่ะเตะเป้าอย่างเดียวเลยอ่ะ
ฮะแคมเถื่อน
เข็มเถื่อนไงพวกมึงนี่โง่จริงเลย ต้องปล้นของแล้วนะเฮีย
อะไร
ต้องปล้นแล้วนะหาหมวยผมใส่แล้วเนี่ย
ใส่กันได้ค่ะ เอาใส่กันได้คุณไปไหมฮาเล่มีเส้นไหม
ใส่เลยฮาเล่
ใไหนวะ
ส่กันเลยฮาเล่
ไปดูสปินเตอร์กูใส่กันได้ยี่ห้ออะไร
ลองคันใหม่เลยนะเฮีย
ไปดูไปดูสปินเตอร์ผมอ่ะใส่กันได้ยี่ห้ออะไร หัวแรกตัว
เอาแต่ตัวเดียวอะไรไม่เอา
เอาแล้วอะไรแยก ไม่ติด
ก็
เฮ้ย สีน้ำเงินน่ะ
มันแบบถนัดกว่า
มันไม่ติดแต่มันไม่ร้อน
ร้อน
สี่ร้อยองศาตะกั่วละลายเนี่ย น้ำภาษาทำงานที่สี่ร้อยสี่สิบห้าองศา
ถ้าเฮียไม่เบิ้ลแรงมันก็ไม่ขาดหรอก
มันไม่เบิ้ลแรงมึงจะเก่งเขาได้ไงอ่ะ
เฮียว่าเอาเกียร์ไงเฮียว่าเอาเกียร์ไงเมื่อกี้
ว่าอะไรก็พันได้พออย่างมึงอย่าที่
ไอ้เจ๊บไอ้โนงสูบไปหน่อยดิ
ไม่ได้สูบเองก็ได้
ของเก่าครับ
เก่าดิ กาพ่นไฟ ผลิตประเทศอเมริกาเนี่ย นิวเจอร์ซีย์
จะติดไหมไหนเนี่ย
โอ้ระดับไหนโอ้โหไม่เคยอายใครเรื่องพวกนี้ เอาหน่าแค่นี้พอแล้วอ่ะอ่าสูบลมแล้วเนาะ แล้วเราต้องมีนะแอลกอฮอล์เผาหัวซึ่งเราหมดแล้วก็จะใช้ซีเวียต ซีเวียตคือเครื่องทำความร้อนอีกชิ้นนิดนึงทำความร้อนให้มันก่อน อย่าไปสนใจในแก๊สรั่ว ไม่ระเบิดหรอก ระเบิดก็ไม่ตายหรอก
ระเบิดก็ไม่ตาย
เออไม่ตายไม่เป็นไรหรอก ทุกคนจะปลอดภัยเชื่อกู
มาแล้วเฮียมาแล้ว
นะมันร้อนแล้ว ให้ถือกระบอกให้หน่อย ให้จับกระบอกเอาหมุนมาให้หน่อยดิ
หมุนมาไหน
หมุนหมุนไปทางนู้น หมุนหมุนเปิดเออแรงแรง อ่าแรงแรง แรงไว้แรงไว้แรงอีกหมุนอีก
มาแล้ว
ยังไม่ร้อนยังไม่ร้อน ความร้อนไม่ต้องถึงร้อยองศา ทำงานแล้วครับ ที่ทำงานด้วยตัวมันเองครับของไม่หมด ของไม่หมดจุดทำงานด้วยตัวมันเอง มันดับบ้างอะไรบ้างก็
หมดน้ำมันแล้วไง
เปิดนมหนูไงมันมีนมหนูเร่งนี่ นี่ นมหนูอยู่นี่ นมหนูน้ำมันอยู่ข้างในอากาศผสมข้างนอก
โก้ย
burner แบบโบราณใช้น้ำมันก๊าซ
อันนี้ใช้น้ำมันอะไรเนี่ย
น้ำมันก๊าซครับ
อ๋อ เท่าไหร่เนี่ย
พวกกันเอาพันเดียว ชาวบ้านสองพันห้า กาพ่นไฟใช้งานได้เอาอเมริกา
หมอทำไมหมอ
ดูดไอ
ดูดไอ
เข็มอะไรอย่างนี้เนี่ย
ไม่ใช่เข็มไว้อันนี้ไว้ทดสอบสารละลายที่เป็นแอลกอฮอล์ ไว้หาปริมาณแอลกอฮอล์ในสารละลาย
สวัสดีฮะ แพ็คของกำลังจะไปแคมป์กันนะ
แกจะเอาโลมาเมื่อกี้ผมหาฉลาม
โอ้ลุดลุดลุด
สายลูกปูชุ่มหรือเปล่า
ไม่ได้เลยอ่ะโอ้
เร็วไปหน่อย
ไม่ได้หัวหน้า
ไม่ได้เลย
เหมือนเสก
ของเขาแรงเลย ของแรง
ขอกระถาขอกระถาหน่อย
เป่าเบ็ดเมื่อกี้เอง
คุณเนินได้กี่ตัวแล้วครับนำนำอยู่เท่าไหร่ครับ เอาปลา ทับทิมนะปลาเกมนะ สี่หนึ่งแล้วนะ เคเคครับตอมเราส่งกวด
เต็มกราฟเต็มกราฟ
นำ อยู่สี่หนึ่งนำอยู่สี่หนึ่ง
นำแล้วคุณเสนอทีเด็ดบอกเลย
สี่หนึ่ง ทับทิมปลาเกม
แกซื้อหวยตอนไหนวะแกบอกแกไม่เล่น
แกซื้อตัวเดียวเก้าสามร้อยคูณร้อยแค่นั้นแหละ
ใช่
ไม่ไม่เชื่อเลย
แกบอก
เออก็ไม่ต้อง
แล้วเขามีหน้ามาบอกว่าจะพาผมไปดูรถไอ้เหี้ยข้ากูพาพามึงไปดูกูบอกมึงมึงยังไม่เชื่อกูเลย
ใจมันอยากได้ไม่เสียดาย เงินมัน
พี่ไหนดี
พี่กำลังขายหวย
เกต
จะเล่นกันก่อน
ทำงาน
พี่ไปบ้านใส่เลย รออยู่นั่นเลย
มีซี่นี่เองเรียบร้อย
ทำไมวะแบบเห็นไม่ได้เลยอ่ะ
บรรยากาศ
บรรยากาศใช่
โอ้โหท่วม นี่ให้มันท่วมไป
แต่ถ้าเจนเราเผาดียังไงมันก็ไม่ท่วม
มาแล้ว
ฝีมือการใส่ เขาเรียกอะไรนะ
ของมือเฮา
ฝีมือฝีมือการใส่ไอ้ใส่ตะเกียงของเราเนี่ย ต้องพัฒนาเลย
มันแบบ
อืมพูดถึงตอนอุ้มอ่ะ เกือบหงายหลัง
แยกไม่ออกเลยครับ
พ่อกับลูกไง
พ่อลูก
พ่อกับลูก
เออลูกเมื่อกี้เขากล่อมกันนอน
นี่ไงพ่อแม่ลูก
นี่แม่
เก็ต
ไปส่งบายบายหน่อยสิ
บ๊ายบายเอ้ย
ผู้เสนอเรานำไป
คุณเสนอเรานำไปสองแต้มนะ
เอาสี่หนึ่งดิ
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่เลยนะ โอ้ปะโถ และไอ้ไอ้ขึ้นสองตัวนี้นับเป็นกี่แต้ม
เปล่าไหม ลอย
อ๋อปล่อย เอารอบนี้เอาปลาทับทิมนะ
นับต่อแล้ว
ปล่อยเด้อปลาทับทิม
เดี๋ยวรอครับกำลังมีลาบครับลาบ ตกน้ำตกที่รัก
ฮะแคมป์เถื่อน
เดี๋ยวไปดูป่าข้างในป่าสี่สิบไร่
ข้างในมันมีอะไร เออประมาณ
ป่าจริงเลย
ว่าห้าสิบไร่เนาะ
ใช่ที่นี่ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่นาป่าสงวนนะ
เมื่อคืนเราก็นอนนี่กัน
เมื่อคืนเรานอนนี่กัน เดี๋ยวตอนตอนเมื่อคืนอ่ะเราเดินไปดูแล้วในป่าแต่ว่ามันมืดกลัวผี แล้ว แล้วที่เนี่ยอารมณ์ข้างอยากไปตอนเช้าไง เดี๋ยวพาไปดูป่า
มัน มันทึบจริงไหม
ป่าจริงเลยป่าจริงเลยเขาจนตั้งชื่อว่าไร่นาป่าสงวน
เราไปชม
ป่าจริงพาไปดูนะ
พานหมอง
มาพานหมองเลยฮะวันนี้
ดูดิ
ป่าจริงหรือเปล่าไม่ได้โม้พูดจริงเดี๋ยวพาเข้าไปดูข้างในเลยเห็นไหมฝั่งเนี้ย
มีทางอยู่เนาะ
เนี่ยเห็นไหมฝั่งเนี้ยจะเป็นราวป่าหมดเลยที่ปัวไร่ฝั่งนี้เป็นป่า
ไปดู
ฝั่งฝั่งเนี้ยเป็นที่แคมป์ เขาก็เปิดให้แคมป์อยู่นะ
ปีหน้ามั้งปีหน้าเขาจะเริ่มทำอีก
ปีนี้เขาเปิดแล้ว
เปิดยัง
ใช่เขาเปิดแล้วนี่เดี๋ยวต้นปีนี้เขาก็เปิดกันแล้วครับ ก็เข้ามาได้หัวละร้อยไร่นาป่าสงวน
ก็บ้านเราอากาศดี
บ้านเราอากาศดีๆก็ช่วงนี้ก็หนาวๆก็แวะเข้ามาหาที่แคมป์ พวกผมก็แม่งหาที่แคมป์ไปเรื่อยอะแถวป่าแถวอะไรตามทุ่งนงทุ่งน้ำแม่งนอนหมดอะ นี่ก็มีสถานที่ดีๆก็อยากจะชวนเพื่อนๆให้มากันนะครับ
แต่นี่เราดีเลยนะเรา safety ตรงที่เรามีกรมอุทยานเข้ามาดูแล
อันนี้ทรงสืบ เห็นไหมใส่รองเท้าไหมเดินท่าเดินอะไรใช่เลยทรงสืบเนี่ย
อุทยานเขาดูแลครับ ก็
ลืมรองเท้าอะไรแม่งโอ้โห จัดเต็มกับเพื่อน
นี่อันนี้ของน้ำเขา
อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำห้องน้ำเขาก็ปลูกมะพร้าว มะพร้าวอร่อยมาก เมื่อเช้า ไม่มีอะไรกิน <laughs> มะพร้าวเลย เดินเข้าสวนเลยมะพร้าวเลย
เฮ้ย
เราไปทางไหน
เรียมไหนวะ
นี่เหลี่ยมนี่เหลี่ยม
นี่เนี่ยเนี่ยเนาะ
เนี่ย
เนี่ยเริ่มเข้าป่าเลยเนาะ
เนี่ยเริ่มเข้าไม่เย็น เย็นบ้ามาเลยอ่ะ ไปฟังโชค ตามตามไปนะตาม เดี๋ยว รอบหน้าเดี๋ยวเราจะเข้ามาแคมป์กันข้างในในป่านี่แหละมาแน่
ในป่าเลย
เพราะว่าเมื่อวานน่ะเรามากันถึงก็เย็นแล้ว ก็เลยฝั่งนี้มันมืดเราต้องเตรียมของเตรียมอะไรมากันมาเยอะ
ลึกเลยข้างในตอนนี้
ฮะ ลึกแค่ไหนวะ
ลองเข้าไปดู
เออมึงนอนคนเดียวนะลึกๆอ่ะ
มีใครเดินตามมา
เจ้าถิ่นเลย
เจ้าถิ่นมา
อ่า
มีสมุนมาแล้วตัวไอ้ได้ตัวเทนในเป็ด
เทนในเป็ด หลงป่าอีก ไป ไปต่อมา
ไปต่ออีกสักหน่อย
โอ้แต่ใหญ่เลยข้างในนี่
นี่เราเจอ item เลย
นี่ เขาเรียกว่า บ้านเราเรียก
เอาสรุปแล้วเขาเรียกชื่ออะไรกันเนี่ย
บ้านผมเรียกไผ่อีออม
เออ
เนี่ยมันจะหอมๆไว้ใส่กับผัดกิ้งก่าเห็นไหมเคยกินไหมตอนเด็กๆเออยิงกิ้งก่าปุ๊บก็
อ่าต้มปลาต้มอะไรเนี่ย
นี่
ใส่เนี่ย
ไผ่ออมกินได้อีอ้อยกินไม่ได้
โอ้
นี่นะ
แป้ว
ต้นต้นเนี่ย มันจะตายจากกันเว้ย
นั่นคุยคุยผ่านไปแล้ว
เฮ้ยไปไปไป
ไปไปไป
ไป โอ้โอ้
โอ้
โอ้อะไรวะ
โอ้อะไรวะ
มีต้นตายจากกันอะไรวะ
โอ้เล่นอะไรอย่างงี้เว้ย
มันนึก มันนึกถึงเมียอะไรตอนนี
โอ้้ โคตรหอม
ต้องต้องให้เชฟโชคทำให้กินแล้วมั้ง
โจ้หายตาย
มันเอ้ย
ดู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 
โอ้เขาคิดว่าเราจะตกใจนะเขาเตรียมไว้แล้วนะเขาเตรียมไว้แล้วนะใกล้ให้เราตกใจนะ
ดีนะเราแบบ ไม่เราเรารู้ทันไงเราแบบเออกูรู้มึงมึงต้องเล่นกูแน่
เออ พวก พวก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 อะไรอย่างงี้แหละจะเล่นอะไรให้เรา
จะลกอะไร
พวกตลกอะไรอย่างงี้แหละ
จะลกอะไรทำอะไรกูไม่ได้หรอกกูรู้หมดแล้วไอ้เหี้ย
ทำอะไรไม่ได้หรอกพวกตลกอะไรเฮ้ยลูกน้องเราหายเรียกมันก่อนดิเอา
อ้าว แล้วมันไปไหนอะ เดี๋ยวตามหาหมา เกต ไหนวะ
พี่เห็นมันเลี้ยวขวาไปเมื่อกี้
เลี้ยวขวานี่
เออ หรือมันออกมาก่อนเราวะ แสดงมันไปก่อนเราแหละ เฮ้ยตอนแรกพี่เห็นมันเลย ที่ที่มันมันมีรั่วตรงนั้นอยู่
มันมันไม่ได้หายากหรอก หาที่ขี้ อืม มาแล้วมาแล้วขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
อืม มันในเป๊ะน่ะเห็นไหมเหมือนกันเลยเห็นไหม
ขึ้นมาเลยอ่ะ
สบายตัวแล้วไง
สบายตัวเลยปวดทุกข์ ไป มาพี่เกต แกงลูกพี่เรา ป่าเดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว นะครับ